ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับผม ครับผมกลับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับผมเป็นสูตรสองเม็ดนะครับมัดรวมสองนอยนะครับงวดประจำวันที่เก้าเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ครับก่อนไปรับชมนะครับมีคำเตือนนะครับเช่นเคยนะครับทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าชื่นชอบตัวเลขนะครับที่ให้ไปก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ครับผมสำหรับ ผลฮานอยเมื่อวานนี้นะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะเมื่อวานนี้บ่หลองให้ เด่นหนึ่งกับเด่นสี่ไปนะครับเนาะสูตรสองเม็ดนะครับผมกะ เข้าในนอยพิเศษนะครับหนึ่งแปดตรงๆนะครับผมแล้วก็นอย วี ไอ พี เนาะสี่สามตรงๆนะครับผมเมื่อวานเนี่ยนะครับเพราะว่า บ่หลองบ่ได้เอากระดาษที่จดมาให้รับชมนะครับเพราะว่าลืมลืมอยู่ห้องนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะมื้อนี้มามาเฮ็ด โอ ที นะครับผม เวลาเบรกก็เลยวิเคราะห์ให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับ ตัวเด่นในวันนี้นะครับผม ตัวเด่นในวันนี้ ชอบเก้านะครับ กับห้า สายวิ่งสายลูด ให้ไปที่ ห้านะครับผมเนาะเด่นเก้าเด่นห้าวิ่งลูดที่ห้านะครับ ส่วนจับคู่นะครับผมก็จะมี เก้าศูนย์นะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็เก้าห้านะครับผมเนาะ พี เอฟ ซี นะครับก็อย่าแปลกใจเด้อครับเนาะ บางมือบ่หลองก็เขียนปากกาบางมือบางมือก็เขียนปากกาเมจิกนะครับเพราะว่าการเฮ็ดคลิปบ่หลองบ่ได้เฮ็ดอยู่ที่ ที่เดียวนะครับเพราะว่าบางเทื่อก็เฮ็ดที่ทำงานนะครับบางเทื่อก็เฮ็ดที่ที่ห้องนะครับเนาะก็อยากให้ พี พี เอฟ ซี ได้เข้าใจนะครับเนาะเดี๋ยวสิว่าเดี๋ยวปากกา เขียนตัวหนังสือตัวเล็กเนาะบางบางมือก็ตัวหนังสือใหญ่สินะครับ นะครับก็อยากให้พี่ๆเข้าใจนะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่น ห้าวิ่งรูดห้านะครับผม ก็จะมีห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าหก แล้วก็ ห้าห้านะครับเนาะสลับสายเบิ้ลนะครับผม ส่วนสามตัวนะครับสามตัวที่ชื่นชอบก็จะมี ห้าห้าศูนย์ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับผม หรือว่าอีกคู่เนาะอีกคู่ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็น หกเก้าศูนย์นะครับ เนาะถึกอกถึกใจกันอยู่บ่เนาะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับเนาะถึกอกถึกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ส่วน สี่คู่นะครับตัวเด่นที่ชื่นชอบก็จะมีเก้าศูนย์เนาะ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด แล้วก็เก้าห้านะครับผม ส่วนสามตัวที่ชื่นชอบก็จะมี ห้าห้าศูนย์ แล้วก็หกเก้าศูนย์นะครับผม นะครับ ครับ พี พี เอฟ ซี เนาะบอลองกาขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจนะครับผมจาก พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับบ่ว่าถ้า พี พี เอฟ ซี ทางสปปลาวนะครับเนาะหรือว่า พี พี ทางช่องทาง YouTube นะครับเนาะที่เฮ็ด YouTube ด้วยกันนะครับเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับติดตามนะครับผม ถ้าบ่ลองตอบคอมเมนต์ซ่าเนาะก็กราบขอโทษขออภัยนะครับแต่ก็พยายามจะตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับเพราะว่าบ่ลองก็เฮ็ดงานควบคู่ไปพร้อมนะครับผมก็บ่ค่อยมีเวลานะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะก็อยากให้ พี พี เอฟ ซี ได้เข้าใจนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้ พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมขอให้มีโชคลาภในแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะบ่ว่าเป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับหรือว่าสูตรสองเม็ดนะครับเนาะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวกับสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะสำหรับใครชอบสายวิ่งสายรูดนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ